โรงเรียนอนุบาลควนกาหลงสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน บริหารงานโดยนายมนตรีจริยานุวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวอาอิชากาเสมสารอง ผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเพิ่มพูนชิดชอบ ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลควนกาหลง มีการส่งเสริมครู ให้ครูทราบถึงการพัฒนาและต่อยอดวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอน และส่งเสริมนักเรียนโดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สำหรับการจัดหาอุปกรณ์การสอน คุรุภัณฑ์ มีการจัดหาทีวี สื่อในการจัดการเรียนการสอน ให้เหมาะสมและเพียงพอ เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลควนกาหลงได้มีการยกเลิกครูเวรเพื่อความปลอดภัยของครูและจัดระบบความปลอดภัย โดยเพิ่มกล้องวงจรปิดเพิ่ม และมีการจัดหานักการภารโรง เพื่อช่วยลดภาระงานครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมในการคัดเลือก สำหรับการแก้ปัญหาการขาดแคลนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจ้างครูปฐมวัยเพิ่มเติม เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอนสอนให้มีประสิทธิภาพและทั่วถึง การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลควนกาหลงมีการพัฒนาครู ให้คุณครูมีสื่อ เว็บไซต์การเรียนการสอนสอนแบบออนไลน์ ที่ให้นักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนอนุบาลควนกาหลงได้รับการประกาศแต่งตั้ง ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอำเภอคุณภาพ การจัดการเรื่องอาหารกลางวัน โรงเรียนได้มีการจัดการอาหารกลางวันถูกตามหลักโภชนาการ ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัย ต่อนักเรียน และยังมีการจัดการอบรมครู จัดทำคู่มือ มาตรการรองรับเรื่องความปลอดภัยให้แก่นักเรียนอีกด้วย โรงเรียนอนุบาลควนกาหลงใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้ผู้เรียนมีความสุข ดังผลงานที่โดดเด่น เช่น นักเรียนสอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยสตูล ห้า ปีซ้อน และเข้าเรียนต่อโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดสตูลทุกปีการศึกษา ผลสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ได้รับรางวัลใน คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยมรางวัลสำหรับสถานศึกษาที่มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และสามารถบริหารจัดการศึกษาได้คุณภาพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลควนกาหลงได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองในงานการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ และเป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลอยู่ในอันดับสามของจังหวัดทุกปีการศึกษา โรงเรียนอนุบาลควนกาหลงมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนเข้าถึงการจัดการเรียนรู้นอกเวลาในเวลา จัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกและเขียนได้ เรียนดีอย่างมีความสุข ส่งผลให้นักเรียนของเรามีผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต มีคะแนนสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศทุกปีการศึกษา